หนูไม่ได้เป็นกระเทย มีคนบอกว่าหนูเป็นกระเทย หนูไม่ได้เป็นกระเทย หนูเป็นผู้หญิง
Hello, motherfucker.
มึงมาดูกู แล้วมึงมาทำได้หรือเปล่าอีเหี้ยควาย
อีหลักมันน่า เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ Warkyrie จะมาเล่น Ambessa กับ skin ใหม่นะคะ หมาป่าหมาใจนะคะ หมาเด็กเวอร์ มิจู นี่มาถึงป้าก็ได้แบบ Legendary เลยทุกคน ยังไงทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Warkyrie ด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายท่านที่ดูแต่ไม่กดไลค์กดแชร์ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กันนะคะทุกคน แล้วเรามี live stream ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไลฟ์เกม L ก็อาจไลฟ์เกมอื่นก็อย่าลืมมาดูกันนะคะ มาค่ะเรามาเล่นป้ากันค่ะ แล้วเราเจอใครเราเจอดาเรียสนะคะมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยก็คือฉันเพิ่งตื่นแล้วเพิ่งกลับมาเล่น แล้วฉันจะเล่นป้าได้ไหม ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณน้องนะคะ น้องสุดที่รักลูกสาวนะคะ ที่ ให้ไอเดียเรามายืมรีวิวกับตัวละครนี้นะคะ คือฉันเป็นตัวเคาน์เตอร์ดาเรียสได้ใช่ปะ จิ <laughs> เลิศ แค่นี้แหละ อุ๊ย หล่อนได้เลือดอ่ะ แล้วฉันไม่ได้เลือดอ่ะคุณนะ ฉันกลัวมันดึงมากเลยอ่ะ ว้าย ช่วยด้วย
ใจอ่ะ
อุ้ยช่วยด้วย ดาเรียสมันชอบหนีอ่ะทุกคนฉันว่ามันเป็นเพราะมันชอบหนีมันก็เลยแบบอันนี้ที่จริงอ่ะฉันไหวนะแกแต่ฉันว่ามันหนีเกินอ่ะมารอจังหวะสองไงเหมือนแบบคือฉันไปเล่นหน้าป้อมอ่ะฉันก็ไม่กล้าเข้าอีดอกสักอย่างแล้วรถถังฉันเล่นไอดีคนอื่นก็อาจจะมึนๆปะ ว้าย ว้าย โอ้ย
นี่เป็นใครอ่ะ
เรียบร้อยเสร็จกู นี่นะ จบ แป๊บนึงจ้าเจ๊เป็นไงล่ะปั่นใส่กูดีนะ ปั่นปุ๊บกูเอาเลยค่ะกูไม่รอค่ะกูบอกเลย รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนใด ก็คือรอมันปั่นอ่ะทุกคนพอมันปั่นปุ๊บเสร็จกูเลย โอ้ยต่อยไม่โดน นี่มาทำไมอ่ะจะ3-1หรอ มั่นอันเนี้ยออกแนวมั่นนะคะ จะ3-1หรอคะพี่ออกแนวมั่นนะคะอีดอกออกแนวมั่นนะอีดาเรียสออกแนวมั่นนะคะ เจอตัวแม่ไล่ตบนะคะออกแนวมั่นนะคะ อุ้ยฉันก็เริ่มเล่นเป็นแล้วนี่ว่า ไม่ตัวฉันมันเคาน์เตอร์ดาเรียสได้อะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงนะหรือเปล่าแต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นมันก็จบปะอะไรประมาณนี้คือต้องบอกก่อนว่า skill อะค่อนข้างที่จะเป็นสีแดงและสวย แต่ไม่ถึงกับเป็น legendary ปะ มันไม่ควรถึงกับแบบเป็น regen หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เองก็เสือกเรื่องของคนอื่นเขาไม่ใช่เรื่องของมึงเลยตั้งแต่ลากยาวมาเนี่ยใช่เรื่องของมึงไหมตอบ ไม่ใช่แต่มึงก็เสือกเพราะอะไร
อุ้ยดึงไม่โดน อะไรคะน้อง อะไรคะ น้องได้คิวแรกของพี่ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยววาร์ปกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง วิเท่มาก มีลมมีควันมี คือขยายใหญ่เหรอว้าย เลิศก็คือชีเป็นเทพีสงครามเนาะอาเทนาไหมทุกคนเป็นตัวแม่ไงเราออกอีคีปเสร็จแล้วเราก็ออกนี่เลยทุกคน Spear of Shojin หิวขึ้นหรอคะน้อง หิวขึ้นหรอคะน้อง น้องหิวขึ้นหรอคะลูก น้องจะหิวขึ้นหรอคะ พี่เอาอีกไหนมานะคะ เลิศ มั่นอะไรคะน้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ๊ยด้วยด้วยดูรัด วิภาวดีถูกยิงโอ๊ยช่วยด้วย พี่ชายจ๋าอยู่ที่ไหนช่วยหนูด้วย
แฟด กูไม่กรีดเลยค่ะเพราะกูเป็นเทพสงคราม เอาสิลูกเอาสิ เอาสิลูก เอาสิลูก เอาขีบกูค่ะอีควายแท็กควยอะไรละเย็ดแม่เฮียฉันต่ำไม่โทรไม่แท็กเฮียอะไรทั้งนั้นอีดอกแท็กพ่อแท็กแม่มึงเถอะค่ะอีดอกชีวิตอีดอกมาล้านรถถังกูสภาพโอเคเฮียอะไรมึงเทพซ่าแล้วผมมึงเถอะคาลาก่อนแก่ต้องโดนด่านะคะแบบเนี้ย
An enemy has been slain. Even here. Double kill.
ชึบแน่ ลาซีเอสให้ได้เยอะๆอีดอกเล่นเลนบนอะ ตายซะอีดอก สมน้ำหน้า
Hello, motherfucker.
อีรักมันหน้าอีดอก กูไม่มีวันตายหรอกนะคะหนูอย่ามั่น อีรักก็มั่นเปรี้ยวตีนมาสู้กับโกนะคะโอ้ยูมิออก จะออกลูเดนเวอร์ คือ นี่ค่ะว้ายดึงกูไปโดน <laughs> ว้ายแฟนนี้กูเลยอ่ะว้ายตัวแม่เวอร์ ตัวแม่มากอันเนี้ย หนีไปไหนอีดอก เอาสิ โอ๊ยโอ๊ยมา700,000จะมาสู้กับมาหนึ่งตัวแม่ได้ยังไงโอ๊ยกูตายได้โง่มากอีดอกกูไม่มี W อีเหี้ยกูก็เปรี้ยวกระโดดเข้าไปหาเขา เลิศ เลิศอู้เลิศ มันก็ไม่กล้าเล่นกูก็ไม่กล้าเล่นอีดอก ตายซะอีดอก คืออะไร ว้าย จบจะกูอีกไน ว้าย คุณพระ อีละมึงทำพลายเพื่อนกูเหรอฮะ โอ้ยอีดอกไม่มีอันตีดิ
A few moments later.
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ว้าย
ไม่เข้าใจเลยสักครั้งให้ที่เธอ
ว้าย เว้ย
ทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่
มึงคือกูโลนหน้ากูกดอันตีไม่โดนได้ไงอ่ะ
เคยสมหวัง
มารอบนี้ เลิศ เนี่ยที่จริงกูเล่นได้อะมึงกูพลาดอ่ะอ๋อลูกนี้กวนตีเข้าก่อนดีกว่าอีดอก โอ้ยอมแล้วว่าโอ้ยมึงเห็นป้ากูพลาดอ่ะ โอ้ยทุกคน damage สุดจึ้งเห็นไหมล่ะบอกแล้วตัวแม่มันเล่นได้ทุกคนที่จริงอ่ะทุกคนฉันได้เก็บ3แล้วแน่ๆเลยอ่ะช็อตนั้นน่ะ คือน้ำตาจะไหลอีดอกคือแบบเฮ้ยมึงก็ควรได้ kill อ่ะช็อตนั้นน่ะโอ้ย ไฮไลท์แบบสวยมากเลยนะเอาดีๆคือไฮไลท์สวยเลยอ่ะคือ skill ไม่โดนพอ skill หนึ่งไม่โดนปุ๊บหล่นละหล่นละ panic ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บคือทำอะไรก็ไม่รู้ว่าคือไม่อยากให้ทุกคนเห็นช็อตนั้นเลยอ่ะคือกูจะ crazy เอาละค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Warkyrie ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆ ID ของน้องสาวสุดที่รักด้วยนะคะเอาละค่ะลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เจอกันว่า